สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วมาเราชารับชมกันเลย โอเคครับแล้วก็อยู่ตึกสูงมาก สูงไม่มากก็บ้า กี่ชั้นเนี่ย โอ้ไม่อยากนับ มาถึงเราเป็นฝ่ายป้องกันก่อนครับนี่ซื้อมาครับแต่เล่นไม่เป็นเล่นเล่นไปเถอะ เออใช่ไหมเล่นเล่นไปเถอะ ซื้อมาแล้วไม่เล่นเพื่อซื้อหลายตัวมาเพื่อเออถ้า ง่าย ปืน ยิงนัดเดียวก็ตายเหมือนกันหมดเออ ตัวไหนตัวไหนก็ยิงนัดเดียวตายหมดยกเว้นลูกซองนะลูกซองระยะใกล้เออนั่นน่ะเออใช่แต่ยกเว้นตัวนี้
Protect the bombs.
โอเค เอาจริงนะตอนนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะไลฟ์ สดใน Facebook ครับ
Can stop worrying about grenades now.
ยกเว้นพวกคุณน่าจะดูไหม
Be advised, a bomb location has been compromised.
นั่นแหละเหตุผล ถ้าพวกคุณไปดูผมก็จะทำครับ Facebook นะ
Wall secure!
ผมทำแล้วครับ ตอนนี้ผมก็บางทีผมก็อาจจะถ่าย บางทีผมก็จะไลฟ์สด ก่อนหน้านี้ก็ได้ ก่อนที่คลิปนี้จะลงอ่ะ
Ten seconds left.
ประมาณนั้นนะครับ
Five seconds left.
อาจจะ ตัวนี้ตรงไหนเนี่ย
Bomb located by Op four.
ไลฟ์สดก่อนหน้า
Going to drone this pod.
ดูกล้องครับ กล้องกล้องนี่เราอยู่ตรงนี้ ถ้าเข้ามาทางนี้เห็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นก็บ้าแล้ว จุดวางเบิดอยู่ด้านบนครับ แต่ผมมาอยู่ด้านล่าง ตรวจสอบครับ กำลังมองหาอยู่ด้านล่างครับว่าใครจะขึ้นไปไหม ปัจจุบันยังไม่เห็นเลยครับ สี่ต่อห้านี่ลืมมองครับ แล้วก็ได้เปรียบอยู่ครับ ได้เปรียบมากเลยด้วย แหมลูกน้องเชียร์แล้วครับลูกน้อง part นี้ลูกน้องเชียร์ part ที่แล้วลูกน้องไม่ได้เชียร์ครับ รีบขึ้นไปเลยครับ อยู่ไม่ได้แล้ว
너무 조용하군.
Op four, last stop standing.
โอ้ยมองไม่เห็นครับ มาแม่งยัดตรงนี้แหละ อือหือพลาดครับ
Op four eliminated.
เห็นไหมรอยผมยิงอ่ะกระจกแตกนิดนึง
Mission successful.
รอยผมยิงกระจกแตกนิดนึง บังเกอร์เขาต้องยิงสองนัดครับถึงจะ พังไปตามระเบียบ ตัวนี้เราก็จัดการเขาได้แล้วเราก็เปลี่ยนตัวสิครับ แต่เล่นดีกว่า part นี้ผมจะเล่นตัวนี้ครับ เล่นตัวนี้ไม่เปลี่ยนตัวด้วยเพราะลูกน้องบอกว่าให้เล่นตัวนี้ครับผมฟังรู้เรื่องพวกคุณฟังไม่รู้เรื่องหรอก ถ้าพวกคุณฟังผมรู้เรื่องแปลว่าพวกคุณ <laughs> พวกคุณก็นะเออ ก็เป็นแบบผมอะแหละ
Protect the bombs.
โอเค ลูกน้องก็เห่าอยู่เลยครับ ถ้าถามว่าบางทีผมรำคาญไหม
Bomb location compromised. Plan accordingly.
รำคาญ
A D S deployed and ready to go.
ยังกำลังหาที่ฟอน เปิบ เปิบ อือหือ อึบ อือ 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 เอ้ยโอเค แล้วเกาะของเราคนเดียวครับ เฮ้ย อีกตั้งสามคนอีกมองไงคนเดียววะ
Ten seconds left.
หายตัวไปชั่วคราวครับ skill ตัวนี้ก็ คือจะหายตัวจากโดรนครับ
Five seconds to insertion.
จนกว่าไอ้ข้างล่างอะ
Bomb located by Op four.
สาว ข้างล่างจะหมดครับ เนี่ยตอนนี้ยังเป็นเหลืองอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยิง เพลง ตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตกใจ โอ้โห
Setting the welcome mat.
กำลังหาที่ปิดเพลงอยู่เลย มาทีปวดหัวตึบเลยครับ เปิดโทรศัพท์ดูครับ โอเค ไม่มี วิ่งไปทางนี้ครับ ไปอีกครับ วิ่งมาทางนี้ครับ กระโดดไปครับปึ๊บ วิ่งมาทางนี้ มาหมอบทางนี้ครับ กดเลขสี่ใช้ skill ครับ โอเคครับ skill เราอย่า reload เรื่อยๆครับ ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าเออ ไม่ต้องกลัวหมด เออ แม่งรู้ไงกันกลัวติดคำว่าหมดไงเลยกันต้องรีบพูดไวๆกันกลัวแบบ พูดผิดอ่ะ
말보다는 행동이지.
ทางนี้ครับ รอครับ เดี๋ยวเขาลงมา
오케이.
One op four remaining.
เปลี่ยนแม็กครับ
Friendlies victorious.
เยี่ยม
Hostiles eliminated.
สุดยอด นี่แหละ ลูกพอลูกน้องช่วยเชียร์นี่กำลังใจผมมาเลย ตึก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 หัวใจเต้นแรงครับ เพราะเครียดต่างหาก ไม่ใช่ อย่าเอาความเครียดมาเกี่ยวดิ เฮ้ย หัวร้อน ตกใจตะกี้นึกว่าใครยืน ไม่มีครับ เมื่อกี้ผมตกใจนะว่าเฮ้ยแม่งใครยืน นึกว่าแบบ คนในบ้านเข้ามาแล้ว ที่แท้ไม่ใช่ครับ อะไรก็ไม่รู้ นี่แหละ ตัวนี้แหละ นี่เป็นไงล่ะลูกน้องผม
We need to locate a bomb.
โอเคครับ เตรียมมาหาครับ หา ประเทศเขาก็สร้างได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยดีนะ ว้าว ขอโทษครับ ขอโทษคง ไม่ทัน
Your drone has found a bomb.
โอ้โห รู้งี้ผมไม่เล่นตัวนี้หรอกครับ บอกเลยถ้าผมเจอไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว shockwave ไอ้ตัวนู้นตัวนี้ ยิ่งตัวโดนนะ ถ้ายิ่งมีตัวโดนนะ ผมจะเอาตัวที่ shockwave อะ ตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดอะนั่นแหละ ผมชอบเล่นตัวนั้นมากกว่า
Ten seconds.
ตัวนี้ผมแค่เพิ่งซื้อไง เพิ่งซื้อ มา
Insertion in five seconds.
ตั้งแต่คลิปที่แล้วนั่นแหละ อืม
Proceed to bomb's location and
Drone going out.
เปิดเลยครับ
defuse it.
I've got movement.
หนึ่งคน อ๋อ ข้างล่าง ข้างล่าง โอเค เพื่อนยิงไปแล้วครับ เปลี่ยนแม็กแป๊บ
Launching tracking drone.
One op four remaining.
Sending my drone out.
Op four neutralized.
ชนะ
Mission successful.
ชนะครับ ชนะแบบงงๆผมได้ที่หนึ่ง ฆ่าหกครับ ตายหนึ่ง เป็นไงล่ะ สุดยอด ชุดเหลือง อืม นี่ มิคุศูนย์หนึ่ง เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย